สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หน้าห้างไอคอนสยามฝั่งธนบุรีนะคะ ซึ่งก็เป็นสถานที่พีคมากๆค่ะ ด้านหน้าประดับตกแต่งด้วยไฟสีสันหลากหลายค่ะ ด้านในตรงนี้นะคะ เยอะมากนะคะ จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีการจำหน่ายสินค้ามากมายหลากหลายชนิดค่ะ ตลาดน้ำก็สวยค่ะ โซนตลาดน้ำนะคะ ตรงนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะคะ เป็นการออกบูธต่างๆค่ะ เรียกว่าเข้ามาด้านในจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ แทบจะไม่ได้ยินภาษาไทยกันเลยนะคะ ตรงนี้นอกจากผู้ประกอบการค่ะที่พูดคุยกันนะคะ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ จะเจอหลายอย่างค่ะเรียกว่าเป็นห้างสรรพสินค้าที่ตกแต่งไว้มีความผสมกลมกลืนกันออกแบบดีมากเลยนะคะเป็นศูนย์อาหารนะคะ ด้านล่างที่ออกบูธเรียกว่าน่ารับประทานมากๆค่ะโซนนี้เป็นปลาหมึกนะคะ หกสิบบาท แปดสิบบาท หนึ่งร้อยบาทค่ะเราก็เดินมาชมบรรยากาศด้านในกันเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของฝากของใช้นะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ไทยๆค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะให้นั่งรับประทานอาหารด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าทางออกที่ไปยังแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวไปชมภาพกันค่ะว่าจะงดงามขนาดไหนนะคะ มีต้นคริสต์มาสด้วยค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศด้านนอกนะคะ เรียกว่ายามค่ำคืนค่ะ แสงสีเสียงครบมากเลยนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายภาพกันตรงนี้แบบเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ภาพที่สวยงามนะคะ แล้วก็จะมียูทูบเบอร์จากต่างชาติเข้ามาถ่ายทำกันเยอะนะคะ ที่นี่ก็เลยกลายเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่โด่งดังมากๆนะคะ ในกลุ่มนักท่องเที่ยวค่ะ กลับเข้ามาด้านในกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของด้านล่างอยู่นะคะ ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของเมื่อสักครู่นะคะ ที่เป็นโซนของอาหารค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทของของใช้ของฝากของที่ระลึกค่ะ มีร้านจำหน่ายหมูนะคะ จำหน่ายผ้าไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมที่สวยสดงดงามค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากเลยนะคะเดินขึ้นมาชมชั้นอื่นๆกันบ้างนะคะ บรรยากาศของด้านบนก็จะเป็นสินค้าที่เรียกว่าแบรนด์เนมเยอะมากเลยนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ด้านล่างก็จะคึกคักกว่าด้านบนค่ะ โดยเฉพาะตรงศูนย์อาหารร้านอาหารค่ะ ด้านบนที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นชั้นต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีต้นไม้ประดับประดาไว้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใบเขียวนะคะ ที่อยู่ในกระแสค่ะ ไม่มีความด่างแต่มีความสวยงามไม่แพ้กันค่ะ วันนี้นะคะก็นำภาพบรรยากาศของไอคอนสยามนะคะสถานที่พีคสุดๆของนักท่องเที่ยวต่างชาติมาฝากกันนะคะ ท่านใดที่สนใจไปช้อปปิ้งไปดูบรรยากาศไปกันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ